ล้องออกไปอีกหน่อยอะ
ครับ โอ้โห ผมอม
ฮะ
ผมอมเละมาก ปิดกล้อง
ยืดกล้องออกไปดิ
อืม อืมโอเคครับ ต้องจะถือสายไหมเนี่ย จับอันนี้
ถือตั้งดีๆสิ มีสมาชิกเข้ามาไหม
ยังครับ เอาเอาหวีออกก่อน
ฮะ
เอาหวี
เอาหวีโอ้โหยังห่วงรออีก
สี่คนอ้าวผมมัน
แต่
อ่า แตกมาก
แต่จับกล้องดีๆจับกล้องดีๆ
ครับ
โอ
ไม่มี
้
สวัสดีครับ มีใครบ้างสามคน
ฮะ
หาไม่เจอ มีสามคนแล้วครับ สิบสามแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับ
ตอนนี้ โอ้ย โอ้ย
ผมดูกล้องไม่ได้นะครับมันอันตราย
สวัสดีครับ พี่ชาย
ก็ไปรับโอมครับ ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วอ่าได้เหยื่อ เอาเหยื่อตัวใหม่มา
พี่อมก็เข้า
ก็พรุ่งนี้จะพาไปตกปลาเหยื่อยางครับแต่ขออุบไว้ก่อน ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งครับก็จะเห็นครับเหยื่อยางก็ ตอนนี้ขอ
ออกหน้าอีกแล้ว
ขั้นตอนการเทสการทำอะไรก่อนก็จะ ไปซื้อตัวเบ็ดครับวันนี้
ออกหน้าอีกแล้วน้าอุ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวจะ เข้าแวะร้านอุปกรณ์ตกปลาเพราะจริงๆอืม
โอ้ย
ไม่ค่อยแวะครับ ส่วนใหญ่จะเข้าไปข้างหลังร้านไม่ค่อยไม่ได้ไม่ค่อยเข้าบรรยากาศหน้าร้าน เพราะว่าอืม หน้าร้านส่วนใหญ่เป็นซื้อของ ผมไม่ค่อยได้ซื้อผมคือส่วนใหญ่เข้าไปขายแต่วันนี้ก็ขออนุญาตโทรไปอ่ากับทางเสรีและขอนแก่นฟิชชิ่งก็คือขออนุญาตอ่าถ่ายคลิปไลฟ์สดด้วยในใน อ่าในร้าน แล้วก็เผื่อจะได้ดูบรรยากาศครับ เพราะว่าจริงๆแล้วขอนแก่นฟิชชิ่งเองเขาก็เป็นร้านที่ หนึ่งขายส่งนะครับร้านขายส่งคือเจ้าใหญ่ในเมืองในขอนแก่นเลยแหละในภาคอีสานเลย แล้วก็ ก็มีโซเชียลด้วยมีเพจอะไรด้วยบางคนอาจจะเอ๊ะร้านเป็นยังไงบรรยากาศร้าน เพราะว่าในร้านผมก็ไม่รู้เหมือนกันในเพจเอาง่ายผมไม่เคยเข้าเพจ ไม่เคยเข้าเพจขอนแก่นฟิชชิ่งว่าอ่าเป็นยังไงแต่ผมรู้ว่า เขามีเพจ แต่วันนี้จะได้ถ่าย บรรยากาศร้านด้วย ภาพอ่ากล้องวันนี้คือปกติจะเป็นตั้งอยู่กับที่วันนี้เดินแล้วโทรศัพท์เป็นรุ่นเก่าภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ อาจจะสั่นนิดนึง
ต้องลองจัดแล้วนะครับ
อะไรนะ
ต้องลองจัดนะ
จัดอะไร
เอ่อ เดี๋ยว เอ้า ต้องลองต้องรอจัดแล้วนะครับ
รอจัดอ๋อครับใจเย็นครับ มาแน่ครับ เร็วๆนี้ครับ
รอครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณสมาชิกทุกท่าน อ้าวเราถึงร้านละ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่สิครับไม่มีตังค์ครับ
<laughs>
โอ้ยรถบัง
เดี๋ยวที่โอมก็กลับกลับกล้องสิลูก
กลับตรงไหนอะมองไม่เห็น
มันจะมีปุ่มกลับไง
อ๋อนี่ไง
อ่า ถึงแล้วครับขอนแก่นฟิชชิ่ง
ไม่
ทีนี้ก็จะ
มันซูมได้ไหม
อื
จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาปีกและส่งราคามาตรฐานบริบริการเป็นกันเองศูนย์รวมอะไหล่รอก
อ่า
หลายยี่ห้อขอนแก่นฟิชชิ่ง
อืมไปทีนี้
มี มีโลโก้พ่อไหมเนี่ย
ฮะ
มีโลโก้พ่อไหมอ่ะ
อามา
ไม่เห็น
ไปดิ ลงไปไปดูเบ็ด
ครับ
อึ๊บอ่า
แม็ก
ไหนผมยัง โอ้แล้ววันนี้ไม่ได้ใส่แว่นด้วยไม่ถ้าเกิดใส่แว่นเข้ามานี่อายหน้าดูเลยเดี๋ยวนะ มีใครทักเข้ามาแล้วก็ เอาอาพี่อุ้มมาพี่อุ้มมา ครับครับสวัสดีนะครับสมาชิก ก็ อ้าวเฮียสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับเฮียพอดีพาโอมมา ไอ มาซื้อเบ็ด บรรยากาศในร้านนะครับ พอดีโทรขอหลีแล้ว อ่าร้านขอนแก่นฟิชชิ่งนะครับ ตึงอ้าวสาวสวยประจำร้านบอกพี่อุดดี้ถ่ายหนูหนูไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหม พี่ไม่รู้พอดีพาโอมมาพาโอมมาซื้อเบ็ด อ่ะจริงเดี๋ยวนะไอโอม อ๋อไอโอม ถึงว่าทำไมเมื่อกี้เหมือนโอมมันทำซูมไว้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องก่อน อ่าโอเค บรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะมี อุปกรณ์หลากหลายครับ ตั้งกา งานหน้าดินยันงานทะเล แล้วก็เขาจะมีเพจนะเพจเพจชื่อเพจขอนแก่นฟิชชิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ หลากหลายครับหลากหลาย
ค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ออกขอบคุณครับ หลากหลายครับสินค้า ทีนี้เอ่อ อมให้พี่เขาช่วยหา
อยากได้อะไรคะ
คือ
ให้น้องหน่อย
ตอนนี้นะครับอ่าผม
ได้
ไหนลูก
น่าได้
เบอร์เบอร์
ห้าโอ
เบอร์ห้าโอเหรออยู่ไหมห้าหรือหก
ไม่รู้ค่ะ
ไปเอามาดู
อ่าลองเทียบกับตัวชิ้นงานดูที่ลูกว่าเบอร์ไหนจะมันจะ match กัน
จะล็อกรถไหม
ล็อกรถไหมไม่แน่ใจ
ข้างในร้านเราไม่มีหรอคะเราเก็บได้นะ
อ๋อเหยื่อพี่จ้ะ เอาเหยื่อมาจะ
เดี๋ยวของน้อง
จ้ะ ก็ขอนแก่นฟิชชิ่งนะครับเขาจะมีเพจของเขา อ่าแม่งเพจชื่ออะไรนะ ขอนแก่นฟิชชิ่งเลยนะภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ค่ะอย่างที่ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษเลย สวัสดีครับเฮียถือนิ่งๆหน่อยปวดหัวเฮียบอกถือนิ่งๆ <laughs> จ้าเฮียจ้า พอดีเมื่อกี้เดินอยู่ไงเฮียปุ๊บใครที่ยังไม่เห็นอาณาจักรขอนแก่นฟิชชิ่งนะครับ ไม่ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับทักมาถามที่เพจ ขอนแก่นฟิชชิ่งได้เลย เหยื่อ Udylure ในนี้ก็ยังพอมีครับ ยังพอมี แต่ก็โดนแทรกพื้นที่ไปเยอะ <laughs> ไหนอย่าเพิ่งตกลงได้ไหมห้าโอ
ไม่ได้ดูค่ะ
ไม่ได้ดู ลองเทียบดูว่าได้ไหม ตอนนี้ กำลังพาโอมอ่าที่จะฝึก เป็น งานเหยื่อยางนะครับสวัสดีสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ
ได้
ได้ใช่ไหม เบอร์ไหน
ห้าโอ
โอเคจัดไปห้าโองั้นเก็บ
มีสี่โอเล็กกว่านี้โอเคไหม
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไป เคาน์เตอร์ลูก
สองชุดเหรอ
อือหือ
หกก็เป็นชุดเดียวเนี่ยแหละ
อือหือ
ถ้าเป็นเนาะ
ใครสนใครอยากดูอะไรในสินค้าในร้านบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถือกล้องไปให้เลย แหมเวลานั้นก็อุณอุดรีวิวของหน่อยครับเวลาไลฟ์อยู่ในบ้านรีวิวนั้นรีวิวนี่อันนี้วันนี้ไม่ต้องรีวิวละเอาเลยอยากดูไหนเดี๋ยวรีวิวให้ อ่า ท่านใดเข้ามาตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์ผม ค้างอีกหรือเปล่า ดีดอ่าดีดคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วท่านใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ไม่เคยเห็นนะ
ว่าไงลูก
ไม่เคยเห็นเลย
อ๋อ popper อ่า stick pop ครับ
คือ
stick pop ตัวที่เอาไปตีกระสูบปะลูก
อ้าวสติ๊กกระสุ
กบกระโดด กบกระโดดไหมครับนี่ครับกบกระโดดก็จะมีหลายแบรนด์ครับ แต่จริงๆแล้วณตอนนี้ผมจะนำอยากให้นำเสนอตัวนี้ครับใน
อุ้ย
ของ อ่าจะเป็น Dino Factory นะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆก็เยอะครับ แต่อันนี้ก็คือ
พ่อใส่ผิดด้าน
ไหนลูก อุ้ยไม่ใช่ไม่รู้นี่เราไม่รู้เราเราไม่รู้ ก็บรรยากาศในร้านนะครับเข้ามาก็เย็นสบาย แล้วก็การจัดเรียงที่ อ่า บอกได้เลยว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ มีทั้ง ตัวนี้ชุดนี้ก็จะเป็นงานของสายเหยื่อสดหน้าดิน ชุดนี้สาย พี อี เห็นข่อยบ่อ้ายเจ้าอยู่สายไหลดอนข่อยสิเห็นเจ้าติ สวัสดีครับเอกวิทย์ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสายเอ็นนะครับ ก็คนที่อยู่ขอนแก่นถ้าใครมาไม่ถูกนะครับอยู่ถนนประชาสโมสร ก็ จริงๆกด จี พี เอส ก็จะขึ้นครับเพราะว่าทางร้านน่าจะได้ปักหมุดไปแล้วครับพิมพ์ว่าขอนแก่นฟิชชิ่งเจอแน่ครับ พี อี ตกชะโดนี่ครับ พี อี ตกชะโดตอนนี้ก็จะมีสายหลายแบรนด์ครับ แต่ผมใช้ตอนนี้ผมก็จะใช้เป็น เมกา พี อี ครับ เดี๋ยวนะสาย สายที่ผมใช้ นี่ครับที่ผมใช้ประจำ ตัวนี้ เมกา พี อี ซึ่งราคาตอนนี้หน้าร้านอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทครับ ตัวนี้ใช้ประจำเลยเมกา พี อี จะที่ใช้ก็คือจะเป็นสีเทาสีส้มก็ใช้นะครับแต่หลักๆผมชอบใช้สีเทาส่วนตัวครับส่วนตัวผมใช้สีนี้ ไงลูก
ไม่มีอะไร
ส่วน ท่านใดนะครับจะซื้อสินค้าของขอนแก่นฟิชชิ่งก็ในเพจเขามีนะครับ พิมพ์ว่าขอนแก่นฟิชชิ่งก็ขึ้นเลย ขอชมอย่างเดียวกันครับรอพัทยาสองเปิดก่อนเดี๋ยวจัดอ๋อ ก็ เอาพัทยาสองปิดอีกแล้วเหรอ โควิดนะครับสถานการณ์โควิดก็ทำใจครับ อ่ะ เดินดูร้านไปเรื่อยๆครับพอดีเข้านี้แล้วก็ไม่ค่อยอยากออกครับ ไหนจะป๊อป ขออนุญาตนะครับ อาหาว ชุดนี้โซนคันเบ็ดครับ ราคาหลักร้อยเรือนยันเรือนหมื่นเลยล่ะครับ อะไรลูก ไหน คันไหนลูก
ใช่ไหม
ตัวนี้คันตันเหรอลูก
มันตัน
อ่าฮะเป็นคันตัน เอาคันเบ็ดไอ้ลูกตัวเบ็ดอะเอาไปวางไว้เคาน์เตอร์ก็ได้เดี๋ยวค่อยถือมาลูก ใบพัดครับใบพัดไหนอ่ะ มีทวินไหมครับน่าจะมีนะครับน่าจะมี ก็ลอง มาซื้อขัดอ๋อไม่ได้ซื้อครับวันนี้มาซื้อตัวเบ็ดครับ เพราะว่าอ่าของเบ็ดของลุงตอนนี้คือลุงไม่มีเบ็ดตัวเบ็ดเกี่ยวเหยื่อยางครับ วันนี้ก็เลยพาโอมาเลิกเรียนก็พามาซื้อเลย ครับลูก อันไหน อยากได้ถุงมือ เบอร์ไหนอะไซส์ไหน
ไม่รู้ค่ะ
ของโอมต้องใส่ไซส์ S มีไหมล่ะ
ไซส์ L
ไซส์ L ใส่ไม่ได้
ถามพี่เขา
พี่นั่ง
จ้า
อ่าถุงมือ
กำลังจะเข้าไปดูไลฟ์สด
ไซส์ S มีไหม
<laughs> มีไซส์ S อุ้ยไซส์ S มันจะมีเหลือไหมเนาะมีแต่ไซส์
ไม่มีมีแต่ L
L อะค่ะ
มีแต่ตัวนั้นน่ะไซส์มีไซส์ตัวเดียว
โอ้ยพ่อมันรอดตัวพ่อมันรอดตัวครับนึกว่าจะโดน
นี่เหรอ
เอาผมก็เริ่มที่ M
นี่ก็เป็นไซส์ L ใช่ครับ ไซส์เล็กๆหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้
หมดเกลี้ยงอ่ะรอดตัวครับ
<laughs>
พ่อรอดตัวครับ
ก็รอดตัวไปไม่แน่นะมันอาจจะเป็นไซส์หลอกก็ได้เผื่อใส่แล้วมันได้เนาะ
อืม เดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้ลูก
ได้ ว้าได้สิ
ฮะ ได้พ่อเจ็บตัวไหนดูสิของไหนของอะไร
ได้เดี๋ยวสิ ตัวนี้เป็นของเรียวค่ะถ้าเป็นพวกอย่างเนี้ยมันจะใส่ได้เนาะ
โอ้โหตายแล้ว พี่นพดลไหมครับ
ก็อยู่ใจก็ยัง
กบหัวเขียวตัวที่นูดแถมมากับคันปลาอมคืนไปแล้วครับเมื่อวานว้ายเฮ้ยพี่
ว่า
อ่า ขอขอแสดงความเสียใจด้วยครับพี่ ติดปากปลาไปแล้วมันก็ธรรมดาพี่ของในน้ำ
เป็นไซส์ L นะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม คิดว่าได้นะก็เล็กๆเหมือนกัน
ส่วนส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นมุมรอบซึ่ง ช่วงนี้ ไม่ให้รอบลดราคา ชุดนี้เป็นจะเป็นรอกราคาย่อมเยานะครับ แล้วชุด ด้านบนก็จะ เป็นราคาใหม่
น้าอย่าหนีสิครับน้า
อุ้ยหลวม
ร่วงเหรอ
โอ้ยอย่างนี้หลวมลูก
อ้าว
โอ้ยใส่แบบนี้ใส่แบบนี้มันไม่ได้มันเหมือนไอ้ จำได้ไหมตัวที่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถุงมือคู่นั้นไปไหน
พูดไหน
ที่อยู่ในชุดหลิวอ่ะอยู่ไหนเก็บไว้ไหน
น่าจะตื่นอะไร
อันเล็กๆอ่ะอันเล็กๆที่อ๋ออันนี้มันใหญ่ไปนี่มันไซส์พ่อใส่เลย
ไม่เล็กไม่มีรอรอบหน้าแล้วกัน
บัสเบดออกก็เดี๋ยวบัสเบด ก็จริงๆพวกสายเหยื่อก็น่าจะอยู่ที่ ฝั่งด้านนู้นนะครับก็จะมีหลากหลายก็เข้ามาในเพจเลยครับ เข้ามาในเพจของขอนแก่นฟิชชิ่งได้เลย รีวิวชูชีพหน่อยครับอ้าวเดี๋ยวนะครับชูชีพที่ร้านนี้ ชูชีพตอนนี้รู้สึกว่าจะมีโอ้มีหลายหลายตัวครับ ขออนุญาตนะครับเฮีย นี่เฮียใหญ่ประจำร้านครับ ใหญ่สุดแล้วครับใหญ่สุดละ อ่าชูชีพตอนนี้นะครับที่เห็น อ่าของ รุ่น เจ พันห้า ตัวนี้ แล้วก็ของฟิลฟรี ฟิลฟรีตัวนี้คือตัวที่ผมเคยใส่นะครับ ก็ชูชีพสวยๆก็จะมีราคาอยู่ที่พันสาม กับพันห้า ครับลูก ฮะ มันหลวมลูกมันใหญ่ไป
รอ
ใหญ่
งั้นเดี๋ยวดูอันหลิว
ใช่ลูกต้องหาอันเล็กกว่านี้ครับดูดิ ผมอยากได้ถุงมือครับแต่ว่าถุงมือใส่แล้วมัน มันหลวมครับอย่างนี้หลวมหลวมแบบนี้ถ้าเกิด ข้อเสียของถุงมือถ้าลูกใส่หลวมเนี่ย ผ้ามันจะเสียดสีกับผิวหนังลูก แทนที่จะ เขาเรียกอะไรแทนที่จะช่วยกลับกลายเป็นทำลายครับ ชูชีพตัวนี้ ส่วนราคาย่อมเยาก็จะเป็นฝั่งนี้ครับราคาอยู่ที่ สามสี่ร้อยครับแต่ถ้าเกิด อ่า เราใส่จะตกปลานะครับอย่างตัวนี้ อ่ะอย่างเงี้ยครับจะมีกระเป๋าสำหรับใส่พวก อ่าสัมภาระต่างๆกล่องเหยื่อนู่นนี่นั่นก็คือ ชูชีพเป็นกล่องใส่เหยื่อเราด้วยตัวนี้ อ่าตัวนี้เหมาะสำหรับเดินตก สังเกตยังไงครับเดินตกก็คือ จะมีปก ปกคอครับ ปกคอเสื้อเพราะเวลาบางทีคือเราเราเสียหลักสมมติว่าเราเป็นลม ลมล้มปึ้งแล้วหงายท้อง หงายท้องเนี่ยไอตัวตัวเนี้ยจะ save จะ save คอเราครับ เลยเหมาะกับกับตัวเดิน กับการเดินตกทีนี้อีกตัวหนึ่งอย่างอย่างตัวเนี้ย ชุดสองตัวนี้เหมาะกับการพายเรือ หรือเดินที่อ่าเดินลุยครับไม่ได้เดินไม่ได้เดินฝั่ง ร้านช้อปปิ้งไหมครับขอนแก่นฟิชชิ่งครับ อ๋อมีร้านไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน นั่นเราทำ Shopee ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับมี
สั่งตรงจากเพจร้านได้เลยค่ะ
สั่งตรงที่เพจร้านได้เลยนะครับ ชื่อ ภาษาอังกฤษเนาะ
เฟซบุ๊กขอนแก่นฟิชชิ่งได้เลยค่ะทัก
ขอนแก่นฟิชชิ่งภาษาอังกฤษได้เลยครับ
ทักมาถามขอดูสินค้าจริงอย่างนี้ก็ถ่ายให้ดูได้พี่
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแค่รูปในเพจนะลูกค้าอยากเห็นเรามาถ่ายให้ดูสดๆได้อะค่ะ
อ่าอ่าอ่าว่าไงนะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ ขอสาวหน่อยสาวสวย
สวัสดีค่ะ ทักแชทเพจได้ค่ะ แล้วก็เวลาทักถามสินค้าไม่จำเป็นต้องดูแค่รูปเฉยๆคือเราสามารถถ่ายให้ดูของจริงณเวลานั้นได้ ถ้าลูกค้าทักแชทเพจเข้ามาเดี๋ยวมีแอดมินตอบให้ค่ะ
อ่า เอาวิดีโอคอลคุยกันได้เลย
ได้ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะสมชาติสมชาติเอาอะไรบ้างวันเนี้ย ถ้าเอาเดี๋ยวผมจัดให้ ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเรายังเหมือนเดิมถามมาต่อไป กบกระโดดที่แนะนำเมื่อกี้ตัวเท่าไหร่เออของไอ้
ร้อยห้าสิบค่ะ
ไดโนอ่ะ เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบครับก็สั่งที่เพจได้เลย ลูกค้าก็เดินวันนี้ก็ทั้งวันแหละครับร้านไม่ไม่เงียบเหงาครับมีเข้าออกตลอด พี่โหน่งเดินตกตัวไหนถ้าของพี่โหน่งของพี่โหน่งตัวนี้พี่ ราคาตอนนี้พันสามหน้าโดนพี่ เพราะว่าไซส์ของอ่าหุ่นพี่โหน่งตัวนี้ผมว่ารับได้สบายเลยครับ เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เหมาะกับเดินตกครับ สีน้ำเงินส่วนสองสีเนี้ยไอสี ขาวดำกับสีแดงเนี่ยตัวนี้เหมาะสำหรับอยู่บนเรือครับ แต่ตัวเนี้ยคือถามว่าอ่านั่งเรือได้ไหมก็นั่งได้ครับเพราะว่า ถามสองตัวเนี้ยเสื้อสองตัวเนี้ยถ้าให้ผมเลือกนะครับ ไม่ตอนที่ไม่ได้พายเรือนะ ผมเลือกสีฟ้า แต่ถ้าบอกว่าพายเรือผมก็จะ ใช้สองตัวนี้ ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ถนนประชาสโมสรครับ ถนนประชาสโมสรอ่าถ้าสมมติบอกว่ามาไม่ถูกก็ พิมพ์ จี พี เอส ครับนำมาถึงหน้าร้านแน่นอน ขอนแก่นฟิชชิ่ง ถ้า เอาง่ายๆครับ แต่จริงๆ จี พี เอส อะง่ายสุด ถ้ามาไม่ถูกกด จี พี เอส มาถึงถึง สำหรับคนที่อยู่ขอนแก่นนะครับ อาเอ็มถามว่ามาซื้ออะไรลูก
อ่าเบ็ดครับ
มาซื้อเบ็ด เด็กจะตีเหยื่อยางพรุ่งนี้เด็กจะ
ที่เหนื่อยยาก
จะ skip เหยื่ออยากตี skipping ว่างั้น อ้าวเขากำลังจะไล่พ่อออกจากแก๊งอยู่พ่อไม่ได้ปลาช่อน
ก็ยังไม่ออกเลย
ยังเลยเขายังไม่ไล่พ่อออกเลย
เข้าได้ตั้งนานแล้วนะ
พ่อหน้าด้านอยู่ไง จริงๆสินค้าเยอะมากครับที่นี่เพราะว่าเป็นร้านค้าส่ง อ่าหนึ่งในเสืออีสานครับ แล้วก็สินค้าผมว่า บริษัททุกบริษัทในเมืองไทยนี่เข้ามาละ นิกนะระยองอ๋อนิก อานิกเซลล์ของคุณอะไรนะไอตีดิไอตีตีไม่เห็นหน้าเลย อะไรครับเอาเหยื่อยางกล่องหนึ่ง เหยื่อยางทำอะไรบีเอ็ม ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้กำลังจะห้าโมงแล้วผมไปรับรับเตย แล้วก็อาจจะได้ปิดไลฟ์เพราะว่าขับรถ บอทไม่ให้ไม่ให้ไลฟ์ครับถ้าไลฟ์เดี๋ยวมีปัญหาในเพจ ถ้าเหยื่อยางตกชะโดมีนะบิ๊กเอ็มมีมีมี มาบิ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ วันนี้มา มาซื้อนะครับไม่ได้มาขายวันนี้ไม่ได้มาขาย วันนี้พาลูกชายมาซื้อตัวเบ็ด ก็ ไม่มีสปอนเซอร์ครับจ่ายเองครับพ่อมันเป็นสปอนเซอร์ครับรอบนี้ อ๋อเห็นหลานจะตีเหยื่อยางก็มีเหยื่อยางอยู่เอ็มตอนนี้ เหยื่อเข้ามาถึงแล้วครับ ก็ตอนนี้ถ้าเป็นเหยื่อยางในเมืองไทยก็จะเป็นตัวนี้ที่เห็นนะครับตอนนี้ตัวเนี้ยที่ที่ อ่าเป็นยางอีลาสติก
สอบถามหน่อยครับ
สอบถามว่า
อันนี้ยังมีเหลือไหมครับ
อันนี้ในช็อป
ครับ
มีสิครับ
อ้าวเหรอ
ก็คุณตีอยู่วันนั้นอ่ะคุณกิติกร ดูครับ มันถาม stick bait พ่อมันแล้วมันตีอยู่ ผมตีอยู่ stick bait ตัวสีส้มอ่ะเอาไปเก็บ
นั่นสีส้มมันเหลือ
เออน่ะเอาไปเก็บก่อนไป
อ๋อ
เออน่ะ อ่าจริงๆพรุ่งนี้จะพาอมไปหัดไอ้ไม่ใช่หัดไปตีเหยื่อยางเอ็มแล้ว อ่า ได้ยางได้ได้ได้เหยื่อมาครับ เป็นยางอีลาสเทค ยางตัวนี้มันดีคือมันเหนียวแล้วก็ลอยน้ำ ซึ่งเหยื่อยางในบ้านเราโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นเป็นอ่ายางยางในบ้านเราอะครับยางพวกนี้ส่วนใหญ่เราจมน้ำส่วนใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนบ้างที่ลอยน้ำแต่โดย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 ทั่วๆไปคือจมน้ำพอจมน้ำมีปัญหาเรื่องของการ skip ก็ลอยน้ำ skip ได้ดีกว่าแล้วก็ อีลาสเทคเนี่ยมันก็จะทนกว่า เพราะว่าปัญหาของของคนตีเหยื่อยางเลยคือ ยังไม่ได้ตัวเลยเหยื่อฉีกแล้ว อันนี้ตีไปเถอะตีทั้งวันครับถ้าเกิดไม่ติดกิ่งไม้ก็ไม่ขาด แต่ไม่รู้จะมีปลาให้ไหม
นี่
อะไรลูก
เอามา
ไม่เอาเก็บครับเก็บ
อะไร
ยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ใครเห็น ยังไม่ให้ใครเห็นครับ
เข้าไปได้ไหม
ไหนเข้าไปไม่ได้ลูกเสียมารยาทครับเพราะว่าเป็นพื้นที่อ่า ให้สำหรับพนักงาน นี่ครับข้างหลังเหยื่อปลอมแบรนด์ต่างๆก็ เข้ามาแล้วเกิดกิเลสทุกคนครับ ถ้า จะมาถ้าถ้ามาไม่ถูกกด จี พี เอส มั่นใจว่าถึงแน่นอน เดี๋ยวจะห้าโมงแล้วเดี๋ยวผมไปรับแม่บ้าน แล้วก็ ปิดไลฟ์แล้วจะ คืนนี้ไม่แน่ครับอาจจะทำไลฟ์เหมือนอาจจะนั่งคุยกันเหมือนเดิมครับถามมาต่อไป ถ้าถ้าไม่ติดภารกิจอย่างอื่นนะครับ นะโอเคครับไปแล้วสวัสดีครับทุกคน โอมสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
เจอกัน ไอ เอ็ม